สวัสดีค่ะมาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ ก็วันนี้นะเราอะจะไป อัมพวานะ ยังไม่ถึงอัมพวาดีมั้งในส่วนของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ วันนี้เราจะไปกินอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ตื่นเช้ามาก วันนี้ออก มาแล้วเนี่ย6:30ก็ตื่นตั้งแต่ 5:30เพื่อไปกินร้านนี้เลยนะ สงสัยนะสิเป็นร้านอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงนะคะจุดหมายปลายทางของเราที่ปั้มเอสโซ่นั่นเองค่ะ ด้านนี้เลย
I'ma hold you when you fall. I'ma hold you when you're feeling lost. It's alright. Hold on, hold on.
นี่ถึงแล้วค่ะ บะหมี่หมูทองฮกกิมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลย
มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นหมูกรอบอะค่ะ แล้วก็จะมีหมูแดงนะคะ มีกุนเชียง แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นคือจะเส้นบะหมี่อะค่ะ
ค่ะ นี่นะคะที่นี่อะค่ะเขาก็จะมีป้ายด้วยนะ บอกว่าขอทานนักกินพายุทธจักรทานบะหมี่ฮกกิมนะคะ หมด4ชาม1ท่านภายใน 45 นาทีนะเขาจะแถมฟรีเงินสด 1,000 บาท ถ้าใครเป็นสายกินนะ ก็มาได้เลยมาแข่งกินนะคะ ที่ นี่ได้เลย แล้วก็ของเราเนี่ยสั่งไปแล้วนะคะ ก็ที่สั่งไปอ่ะเราก็จะสั่งเป็น บะหมี่ฮกกิม super special นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชามยักษ์ยักษ์ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แล้วก็จะมีข้าวผัด อย่างโจ นะคะ แล้วก็จะมี ถ้าส่วนน้ำเครื่องดื่มก็จะเป็นชาเลมอนฮ่องกง นะ แล้วก็จะมี แล้วมันก็จะมีโปรนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ มาแล้วเช็คอินนะคะ ก็จะได้ถ้าเช็คอิน1ท่านเนาะ ก็จะได้สมมติน้ำเก๊กฮวย มันจะเป็นโปรแค่น้ำเก๊กฮวย น้ำอัญชันมะนาว แล้วก็น้ำใบเตยหอมนะ
มาสี่คนก็เช็คอินสี่คนได้กี่แก้ว
ถ้ามา4คนเช็คอิน4คนก็จะได้4แก้วฟรีๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชาเลมอนฮ่องกงอาจจะไม่ร่วมโปรโมชั่นนะคะ ก็เพื่อนๆมาก็ลองมาดูเนาะ แล้วก็ที่เนี่ยบะหมี่ไข่เนี่ยเขาพิเศษด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเขานวดด้วยไม้ไผ่นะ แล้วก็เป็นไม้ไผ่เก่าแก่ตั้งแต่ปี 2496 เลยโห อันนี้เกิด 2523 นานมาก ได้ไม้ไผ่ แล้วก็บะหมี่เขาบอกว่าทำเอง เดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะ แล้วก็ร้านเนี้ย เป็นแบบรักษาสุขภาพแล้วค่ะ healthy คือไม่ใส่ผงชูรสอีกแล้วค่ะ กลับไหม <laughs> ไม่กลับอันนี้มาแล้ว อันนี้ ชาเลมอนฮ่องกง แล้วก็อันนี้ เป็นเก๊กฮวยที่ร่วมโปรโมชั่นนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวเราชิม อันนี้ก่อน
เก๊กฮวยอร่อยดี
อร่อย
อร่อยเหรอ
บอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> จะบอกเลยดิ
อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
มันเหมือนกับแบบเหมือนมันก็คือมันก็ชามะนาวแต่ว่ามันรู้สึกมันหอมหอมอ่ะ
น้ำเก๊กฮวยนะ
ไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะฉันบอกไม่ถูกอ่ะเป็นไง มัน
กลิ่นชาไม่เหมือนกัน
มันกลิ่นชานะแต่มันก็คือชามะนาวที่เรากินทั่วไปแต่ว่า
อืม
มันไม่รู้มันแต่มันอร่อย
อืม
<laughs> เออ
แต่ไอ้น้ำเก๊กฮวยเหมือนน้ำเก๊กฮวย ในตู้แก้วอาแปะแถวบ้านเลย
มันดูชื่นใจเนาะ
ไม่รสชาติกลิ่นรสชาติมัน
โอเคอันเนี้ยถ้าเพื่อนมาเช็คอินนะก็ได้ฟรี4คนก็ได้4แก้วเลยนะก็มาทานกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรารอก่อนนะว่าวันนี้เนี่ยเราสั่งอะไรไปบ้างแล้วก็จะกินหมดหรือเปล่าเพราะว่าสั่งมาชุดใหญ่ไฟกระพริบมากค่ะเดี๋ยวมารอชมกันนะคะ มาแล้ว
เอออย่างเงี้ย
มาแล้ว น่ากินมากเลย ในชามนี้นะคะก็จะมีหมูเด้งนะแล้วก็จะมีเกี๊ยวมีไข่ต้มนะคะมี หมูกรอบหมูแดงนะคะน่าทานมากๆเลย เพราะว่า
มายัง อ่ะชิม
ใช่ สมกับที่รอคอยมาเมื่อคืน
เอาน้ำราด ชิมแบบไม่ราดก่อนนะ
เดี๋ยวชิมแบบไม่ราดก่อนละกันเนาะ เราชิมเส้นก่อนนะบอกเป็นแบบนวดไม้ไผ่เลย
เล็ก
เขาไม่หลอกเราที่เราตามรีวิวมา อ่ะชิมก่อน บอกว่าคุณเดี๋ยวนี้คุณราดไปเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยราดดิ
เดี๋ยวค่อยๆราดนะอันนี้คือแต่เป็นน้ำจิ้มมันคล้ายๆน้ำหมูแดงเลย
เออน้ำตาล
ก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวลองชิมนิดนึงก่อนละกัน ลองใส่ไปบางส่วนแต่จริงๆคนกินแล้วปรุงนะแต่เนี้ย ไอ้นั่นอ่ะขนาดไม่ราดยังไม่ต้องปรุงเลย คนขับรถอยากกิน เป็นคนกินติดหวานอยู่แล้วไงแต่ว่าไม่ได้หวานมากนะหวานหอมๆแล้วก็ พอมันกินแต่เนี่ยไอเม็ดไอเนี่ยมันก็กรุบกรุบกรับกรับไอ
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งอ่ะ แล้วก็แบบชิมหมูกรอบเนาะตื่นเต้นอ่ะ <laughs> ไอ้หมูกรอบดีเหมือนกัน เดี๋ยวชิมหมูแดง หมูแดง ออกเป็นนิดนึงจริงๆชอบหวานแต่ว่ามันหวานไปหน่อยนึง เดี๋ยวดี เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปนะ เฮ้ยน้ำซุปหวาน นี่มาแล้ว หน้าตาคือดีมากดีมากเหมือนที่ดูมาเลย เมื่อกี้น้ำซุปดีนะลืมบอกว่าจะมี หมูแดงมีกุนเชียง แต่ใส่หมูแดงกับกุนเชียงเนี่ยแล้วก็ ผัดเม็ดข้าวสวยมาก อันนี้ไม่ได้แบบมาสปอนเซอร์อะไรให้เขานะ จ่ายตังค์กินเอง ข้าวผัดเหมือนแม่ผัดตอนเด็กเลยอะผัดไข่
ผัดเหมือนผัด
เอาหวานนิดนึง ถ้าบีบมะนาวลงไปใช้ได้เลย นี้เนี่ย ข้าวผัด หางโจนี้60 บาทนะ ถ้าใครแบบไม่ชอบหวานอาจจะไม่ชอบนะแต่ก็ว่ามันก็อร่อยหอมๆดีแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเส้นน่ะดีอร่อย อร่อย
แต่ทุกอย่าง
ตามมากินได้เลย หรือว่าใครแบบ มีสั่งแบบแก้วน้ำนะเขามีเสิร์ฟน้ำซุปป่ะ เอาใส่ลงไป
ผักไป
ได้เมนูเกี๊ยวน้ำแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้เราสั่งกะเพราหมูกรอบเพิ่มอีกหนึ่งที่มาแล้วกะเพราหมูกรอบ ได้มาแล้ว หน้าตา ดีดีมาก อร่อยนะค่ะ
แต่เขามีน้ำซุปให้
หอม
ทุกอย่างนะถ้าสั่งอะไร
สั่งอะไรเขาก็จะมี น้ำซุปเสิร์ฟ
แกงเสื้อ
ให้ทุกเมนูเลยและน้ำซุปก็อร่อยค่ะ จ่ายด้านนอก เอาบิลไปจ่ายตรงด้านนอกนะคะ จ่ายตรงด้านนี้
อร่อยครับ
อันนี้เราสั่ง กลับบ้านเป็นบะหมี่168แล้วก็ชาเลมอนฮ่องกงไหนรีวิว จ่ายตังค์แป๊บ
ทั้งหมด543 บาท
ใส่เยอะมากแล้วก็เอากลับบ้านอีกนะ มีเอากลับบ้านด้วย อิ่ม ใครผ่านมาจะไปทางชะอำมาค่ะเพชรบุรีก็อัมพวาก็แวะมากินได้นะอันนี้อยู่ในปั๊มเอสโซ ตรงนี้เรียกว่าปั๊มเอสโซอะไร
เขาเรียกปั๊มเอสโซ่วังมะนาวค่ะคือว่าที่ติดปากกันก็คือเอสโซ่ถนัดแดก
อ๋อเอสโซถนัดแดกติดปากนะ
เขามีนี่ร้าน
แต่เอสโซถ้าเป็นพิกัดจะเอสโซวังมะนาว
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีเอสโซ่ตรงวังมะนาวตรงนู้นนะคะอีกที่หนึ่งนะคะ
อ๋อ
ตังไปเก็บได้
มีสาขาป่ะครับ
ไม่มีค่ะ
ไป
อ๋อมีแค่ที่นี่
ใช่ค่ะมีแค่ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อโอเคไม่มีสาขานะคะมากินก็ต้องมากินที่นี่
ติชมได้เลยค่ะ
ครับอร่อยครับ
<laughs> ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะก็ น้องบริการดีมากนะพนักงานทุกคนเลยนะคะ พูดจาสุภาพแล้วก็เป็นกันเองด้วย ก็ สรุปให้เลยนะคะก็บะหมี่นะคะที่นี่ อร่อย ตามมากินกันได้เลย บะหมี่ของเขาทำดีมากนะ คือ ดีบะหมี่ดีจริงๆ แล้วก็พวกเมนูน้ำอร่อยหอมนะคะราคาไม่แพงก็แวะมาทานได้นะก็เห็นน้องเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามาเนี่ยพิกัดก็คือสมมติว่าเราลงไว้ว่าเอสโซถนัดแดกเขาจะรู้จักกันในนามนี้แต่ว่าถ้าเป็นเอสโซก็คือมันเป็นช่วงวังมะนาวแต่ว่าก็หาไม่ยากหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเอ๋จะลงพิกัดไว้ด้านล่างแล้วกันนะว่าเดินทางมายังไงแล้วมีเมนูอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยววันนี้เอขออนุญาตไปก่อนละกันเนาะนี่ได้กลับบ้านด้วยก็เดี๋ยวพบรีวิวหน้านะคะพาเที่ยวกินเช็คอินที่ไหนติดตามกันไว้ด้วยนะอย่าลืม Subscribe ให้เอด้วยนะคะ อิ่มเปล่า อย่าให้ต้องพูดเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ